อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูมารียัม บินเจ๊เลาะ สอนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ Hello students, my name is Teacher Mariam บินเจ๊เลาะนะคะ วันนี้นักเรียนอยู่ที่บ้านอย่าลืมทำการบ้านที่คุณครูให้ไว้นะคะ ช่วงนี้โรคโควิดระบาด นักเรียนจะออกไปไหนอย่าลืมสวมแมสทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะคะ เด็กๆ พร้อมที่จะทำการบ้านหรือยังคะ
ค่ะสำหรับการบ้านของป.6 นะคะ เราจะมาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับยานพาหนะนะคะ ยานพาหนะต่างๆเนี่ยมีชื่อว่าอะไรบ้างในภาษาอังกฤษนะคะ ยานพาหนะภาษาอังกฤษเราเรียกว่า vehicles vehicles นะคะคำนี้นักเรียนลองสังเกตดูดีๆนะคะ ตัว HI จะไม่ออกเสียงนะคะ เราจะอ่านว่า vehicles นะคะยานพาหนะนี้จะมีทั้งหมดอยู่ 9 คำนะคะ 9 ชื่อนะคะ ให้นักเรียนดูในกรอบสี่เหลี่ยมข้างล่างนี้เลยนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมข้างล่างนี้จะเป็นชื่อยานพาหนะแต่ละชนิดนะคะ ส่วนรูปภาพนั้นก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ข้อที่ 1 เป็นรูปภาพอะไรคะ รถบัสใช่ไหมคะรูปภาพที่ 1 คือรูปภาพรถบัสนะคะ ชื่อของมันจะอยู่ข้างล่างนี้นะคะข้อที่ 1 ข้างบนนี้ ชื่อของมันจะอยู่ข้างล่างนะคะ number one นะคะ bus bus ให้นักเรียนลองฝึกอ่านตามครูนะคะ number two ferry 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 ก็คือเรือที่มีลำขนาดใหญ่ใช่ไหมคะ สามารถบรรทุกสินค้า บรรทุกรถ หรือว่าบรรทุกของใหญ่ ๆ ได้นะคะ เรือลำใหญ่ ๆ เราเรียกว่า ferry ต่อไปนะคะ number three bicycle bicycle number four airplane airplane number five number five นักเรียนรู้จักไหมคะ เรือที่อยู่ใต้น้ำหรือว่าเรือดำน้ำนะคะ เราเรียกว่าเรือดำน้ำนะคะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า submarine submarine number six ambulance ambulance number seven helicopter helicopter number eight motorcycle motorcycle number nine Number 9 cable car cable car นักเรียนรู้จักรถยานพาหนะข้อที่ 9 นี้ไหมคะ อันนี้เราเรียกว่ารถรางนะคะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า cable car นะคะ สิ่งที่ครูอยากจะให้นักเรียนทำเป็นการบ้านก็คือให้นักเรียนลองฝึกอ่านนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมนี้ตามคุณครูแล้วมาทำการบ้านตรงนี้นะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำก็คือ ให้นักเรียนหาชื่อคำศัพท์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ชื่อคำศัพท์มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ข้อที่ 1 ก็หาในข้อที่ 1 นี้นะคะ ข้อที่ 2 ก็มาหาคำศัพท์ในข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ก็มาหาคำศัพท์ในข้อที่ 3 นี้นะคะ เดี๋ยวครูจะมาทำเป็นตัวอย่างให้นักเรียนสักข้อหนึ่งนะคะ เรามาทำพร้อมๆกันเลยก็ได้นะคะ ข้อที่ 1 เป็นรูปอะไรคะ รถบัสใช่ไหมคะ นี่ชื่อของมันอยู่ตรงนี้ นักเรียนอย่าลืมนะคะ ว่าชื่อของมันอยู่ตรงนี้นะคะ B U S อ่านว่า bus นะคะ ข้อที่ 1 ก็คือ bus นักเรียนเจอไหมคะ B U S นักเรียนหาเจอไหมคะในนี้ อยู่ตรงไหนเอ่ย B U S อยู่ตรงไหนคะ มันจะมีคำพยัญชนะตัวหลอกมาให้เรานะคะ อันไหนที่ไม่ใช่ไม่ต้องวงนะคะ ครูจะให้นักเรียนวงคำว่า bus เจอหรือยังคะสมมติว่าครูเจอแล้วนะคะ B U S วงเลยค่ะ จะวงจะทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ เมื่อวงเสร็จแล้วนักเรียนก็มาเขียนตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ B U S แล้วก็คำนี้เราก็เจอเราก็เขียนแล้วเราก็ขีดค่าได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนทำเองตั้งแต่ข้อที่ 2 ไปจนถึงข้อที่ 9 นะคะ เป็นไงบ้างคะนักเรียนการบ้านวิชาภาษาอังกฤษครูคิดว่ามันก็ไม่ได้ยากมากเกินไปนะคะ เป็นแค่การทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับยานพาหนะเท่านั้นเองนะคะ ครูอยากจะให้นักเรียนทำด้วยตัว